เอาละครับ
มีกลอด้วยเหรอตอนนั้น
เอามีนิดนึงพี่
มีกรีด นึกว่าขิมตอนแรกมีกลอ
เอาละครับก็มาถึงช่วงนี้ครับช่วง MUSIC GURU นะครับน้องๆหลายคนก็คงรออยากจะถามคำถามหรืออยากมีอะไรสงสัยเขาก็ได้ถามกันมาแล้วครับพี่นอครับ
นี่ครับนี่มี
เพียบ
โอเค
ครับ
พลก่อนไหมครับหรือที่ผมก่อนที่ผมก่อนก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เอามา
ครับพี่นอทำไมเก๊กจุงเบยเฮ้ยมีเรื่องดิ
คือ
ถามพี่ผมนี่ได้ไง
ผมเป็นคนปกติก็อย่างนี้อยู่แล้ว
พี่นอเขาไม่ได้
คือถ้าไม่ได้สนิทเนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดคุยหยอกล้ออะไรกันก็จะดูเหมือนคนขี้เก๊ก ไม่แปลกหรอกมีคนถามผมบ่อยไปแต่ถ้าสนิทกันจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคน
ไม่เลย
ดี
ใช่น่ารักเป็นนอจุง
โอ้ย เข้าเรื่องเลยนะฮะ
ครับ
ก็อยากทราบว่าจะเล่น rhythm ให้ดีต้องปรับ sound แบบไหนครับ
เล่น rhythm จริงๆแล้ว sound แบบไหนก็เล่นดีได้พี่ผมว่านะ
ครับ
ในมุมผมว่ามันอยู่ที่ความสม่ำเสมอของการ rhythm
อืม
คือเหมือนเวลามือกีตาร์ rhythm บางทีพอใส่เสียงแตกปุ๊บอะดีดแล้วไม่ค่อยคุมดีดแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไพเราะผมว่าเล่น
อ๋อ
rhythm มันก็ต้องเล่นให้ไพเราะอ่ะ
เช่น
เช่นสมมุติว่า riff ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าหนึ่งคือสัดส่วนช่องไฟของการเล่นสองคือน้ำหนัก
อืม
ซอสแรกต่อให้คุณมีกีตาร์ดีเอฟเฟกต์ดีแค่ไหนก็แล้วแต่
แต่เล่นไม่ตรงก็เท่านั้น
ถ้าน้ำหนักแรกอ่ะดีดแล้วมัน ไม่สะเทือนจริงๆหรือมันไม่ได้ dynamic ของมันจริงๆอ่ะผมว่าก็ไม่มีประโยชน์อ่ะพี่หนอ
อืม อืม อืมแสดงว่าพลเน้นให้ฝึกมากกว่าเรื่องของการปรับ sound
ใช่คือ
ครับ
เวลาผมอัดเสียงมีช่วงหนึ่งทดสอบอย่างนี้นะพี่
ครับ
เล่นโดยที่ไม่ต้องฟังเสียงจากมอนิเตอร์เลยเล่นแล้วฟังเสียงจาก body กีตาร์ให้สม่ำเสมอก่อนเลย
อืม อืม อืม
อย่างนี้เลยอ่ะฝึกกันอ่ะ
ก็ ที่เท่าที่ประสบการณ์ที่เคยเห็นมานะครับก็คือบอกว่าผมว่า
ฮะ
rhythm เนี่ยสำคัญกว่าเรื่อง harmony
โหสำคัญ
เพราะว่าถ้าเราเล่นโน้ตเยอะๆเนี่ยแต่ลง rhythm ไม่ถูกมันกลายเป็นผิดได้
โอ้โหเละเทะเลย
แต่ถ้าเล่นโน้ตผิดอยู่บน rhythm ที่ถูกมันยังพอมีทฤษฎีรองรับ
อ่า
นั่นแหละประมาณนั้นคือส่วนของ rhythm ต้องแม่นก่อนทีนี้ฝึกมือขวาเยอะนะครับนั่นคือลักษณะของการเล่นมือขวาโดยชัดเจนเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ นะครับจริงๆแล้วไอ้จังหวะที่พี่นอบอกว่าบางทีลงไปผิดโน้ตมันอาจมีทฤษฎีรองรับมีหมดนะมันอาจจะไปลงโหมดนู้นโหมดนี้โหมดนั้นนะครับให้ได้สำเนียงแบบไหน
ครับ มีหมด มีหมด แต่ ผิดจังหวะนี่ไม่มีข้อแก้ตัวแน่นอน
<laughs> ผิดจังหวะไม่มี
ไม่มีครับ
นะครับโอเคฝากไว้ด้วยอันนี้
ครับ พี่น้องครับอยากทราบวิธีการปรับ
ของ
balance ของเสียงเวลาเล่นในห้องซ้อมและเวลาเล่นสดว่าควร ปรับอย่างไรให้ได้สมดุลที่สุดวงผมมีกีตาร์2เบส1กลอง1อยากทราบว่าแต่ละคีย์เพลงให้อารมณ์อะไรบ้างอีกข้อหนึ่งนะครับมือเบสควรมีวิธีการ warm ก่อนเล่นอย่างไรโอ้โหนี่ถามยาวมากนะฮะ
อ่าฮะ
เอาเรื่อง balance ในห้องซ้อมก่อนละกันเอาส่วนตัวเวลาผมไปเล่น
ครับ
ต่างที่เนี่ยผมเคยเล่นกับมือกลองมาหลายคนไม่ว่าเป็นคุณบอสวงพอสบอส Crescendo คุณเอก
ครับ
Crescendo จนกระทั่งถึงพี่เล็กทีโบนหลายๆคนเนี่ยน้ำหนักของแต่ละคนจะไม่เท่ากันเพราะว่ากลองเป็นเครื่องมือที่เขาไม่ได้มี
อืม
volume หมุนอยู่ที่น้ำหนักการลงแต่ละห้องแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อ่าครับ ครับ
คือก่อนหน้าที่จะปรับหน้าตู้ตัวเองเนี่ยผมใช้กลองเล่นก่อน
อ่าฟังก่อน
ไม่เกี่ยวกับภาค EQ นะเกี่ยวกับพวกความดังอย่างเดียวให้กลองเล่นก่อนกลองโอเคอยู่ตรงนี้ห้องประมาณนี้เราดังประมาณไหน
อ่า อ่า อ่า
ให้ตามเขาประมาณนั้น
ดังไปเท่าไล่ๆกับกอง
ไล่ๆกับเขาไป
อ่า
คือปัญหาคือเวลาน้องๆเล่นหลายๆคนแล้วถ้าไม่ได้ยินเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มจากการเร่งของตัวเองขึ้น ผมลองแนะนำว่าถ้าไม่ได้ยินใครเนี่ยลองถามดูว่าเราดังไปไหม ลองมองในด้านกลับกันว่าให้ทั้งหมดลดลงเพื่อที่จะได้ยินเขาดีกว่า
อ่า ใช่ อันนี้ผมขอเสริมพี่นอเลยจริงๆเลยคือว่าการซ้อมดังเนี่ยไม่มีประโยชน์นะ
ใช่
การซ้อมดังไม่มีประโยชน์จริงซ้อมแล้วคุณต้องได้ยินทุกคนบางคนน้องๆคิดว่าการซ้อมดัง แล้วแน่นผิด
นี่ไม่จริง
ไม่จริง confirm ว่าไม่จริงการซ้อมเบาและแน่นเนี่ยใช่
ใช่
เล่นแล้วแบบมือกลองตีไม่ต้องแรงอ่ะตึกตะตะตึกตึกตะตึกตึกแล้วมันไปเบสมันลงแล้วมันพอดีตึงตะตะตึงตะตึงตะตึงนี่มัน
จากคำบ่นของ sound engineer นะครับหลายๆคนตามเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าเล่นเบาเข้าไปเขายังดันให้ได้แต่ถ้าเล่นล้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ฮะ อ่า อ่
นั่นแหละง่าย
ล้นในที่นี้ของพี่น้องคือล้นจากหน้าเวทีออกไป
ๆใช่ไม่ต้องเปิด PA แล้วกีตาร์ได้ยินไปถึงนู่น
ไม่ต้องเปิด PA ก็ได้ยิน อะไรอย่างนี้นะครับ
ดังไปครับ
ลองดูน้องๆนะครับซ้อมให้เบาเริ่มจากที่มือกลองก่อนเริ่มจากมือกลองมือกลองต้องตีเบาลงเคยตี 100% เท่านี้ตี 50% แล้วทุกคนปรับตู้เบาลงมาแล้วคุณจะเจออะไรใหม่ๆอีกเยอะ
อย่าง ศิลปินต่างประเทศที่มาเล่นบ้านเราอ่ะบางคนเขาปรับดังมากอันนั้นมันเป็น sound รวมของทั้งหมดของเขานะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าเบาแล้วมันก็จะดีกว่า
อ่าอ่า
อย่างสมมติริชี่โคเซนมาเนี่ยเขาจะปรับดังมาก
โอ้ย
แต่คราวนั้นเพราะว่ามือกลองเขาก็ดังเหมือนกันมัน balance กันออกมาแล้วเครื่องเสียงมันดี
แต่ลิชชี่คอเซ่นเขาหันตู้ไปข้างในไหมเหรอพี่
ใช่หันมาข้างหลังแต่ดังดังเลยแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่า amp บางประเภทน่ะถ้าดังไม่ถึงระดับของมันเนี่ยมันจะขับไม่เต็ม
อ่ามันไม่พันช์ออกมา
ถูกไหม ใช่ครับอย่างนี้ก็ต้องเอาไป balance หูให้ดีนะครับ
อ่า
มีไหมครับ
มีครับพี่นอครับขอสเกลเบสและวิธีฝึกจังหวะให้เข้ากับกลองยังไงเหรอครับ
สเกลเบสพูดจริงมันก็เหมือนสเกลกีตาร์นั่นแหละครับ
สเกล สเกลมาตรฐานทั่วไป
ก็เล่น C major scale ทั่วไปผมจะมีวิธีเล่นอยู่
อ่า
2 อย่าง
ครับ
เร็วๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาจะไม่มีตัวแรกก็เริ่มจาก
อ่า
C ตรงนี้
อ่า
วิธีต่อนิ้วจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือแบบแรกแบบที่ 2 ก็คือ มี 2 แบบนี่คือ C major scale ก็ไปดูใน
มีสอง แบบ อ่า
YouTube แล้วก็ย้อนไปย้อนมาดูแล้วกัน
อ่าโอเค
ครับ
อีกหนึ่งคำถามนะครับ เอาดีไหมพี่
ยังไงฮะ
เบสกับกีตาร์ <laughs> เบสกับกีตาร์ใช้ทฤษฎีดนตรีเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
อ่าเหมือนกัน
ก็คือทฤษฎีดนตรีการเรียบเรียงเสียงประสานลักษณะ harmony ที่อันเดียวกัน
เดียวกัน
เพียงแต่ว่าหน้าที่ในการเล่นนั้นแล้วแต่เพราะว่าเบสเป็นเครื่องดนตรีที่มีย่านเสียงที่ต่ำอยู่ในเพลงแล้วน่าจะเล่นอะไรกีตาร์เป็นย่านเสียงที่สูงกว่าอยู่ที่การเรียบเรียงเสียงประสาน
อ่า อ่า
ก็จริงๆแล้วใช้ทฤษฎีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่ใครจะเล่นแบบไหนนั่นเอง
อืม พื้นที่แต่ละคนอันนี้ผมเติมให้อีกอันนึงแถมให้อันอยาก
ครับ
จะถามถึงผมที่ว่าใช้แอมและเอฟเฟกต์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับคือแอมหลักๆก็คือใช้ Marshall JVM นะครับ4 Channel แล้วก็เอฟเฟกต์ก็เป็นพวกก้อนซะส่วนใหญ่แต่จริงๆคือแตกหัว
อืม อืม อืม
โอเคแล้วเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปที่บ้านแล้วเดี๋ยวโพสต์ลงมาใน Facebook ของ GMM Music ดีกว่า
มีแอมตัวใหม่ด้วย
ล่าสุดมีแอมตัวใหม่เดี๋ยวจะมาโชว์เสียงดีมากไม่อยากจะคุยเว้ย
มีแอมตัวใหม่ด้วย คุยไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี